เบิ่งของ
เอ้ามันสิได้อิหยังเมียบ่ได้เด้อล่ะมันบ่มีผู้มาลัดซอย
ห่วย
งมผู้เดียว
โอ้บ่หน่อยเด่น
ปาด
หัวตะมาหนึ่งเนาะ มึงเนี่ย
ปาดปลาในของพี่น้องเลย
งมมือเป่า
เป่าเป่าตีน้ำบึมบั่มบึมบั่มยังเอา
ตีน้ำให้มันเป็นหยังไง
ตีไรให้มันนอน
ตีน้ำให้มันน้ำมันขุ่นแล้ว
อืม
บ่ให้มันเห็นหุงติ
ฮะ
บ่ให้มันเห็นหุงบ่
ให้มันหมอบ
อือ
อืม แน่นอนขนาดเลยเงี้ยปีพี่น้อง หักบัว
งมน้ำฟัง
ผมผู้เดียวจำได้
แล้วว่าบ่มีหมูลัดซอยเนาะ
อืม
มันก็มีอยู่มันถึงว่าตัวใหญ่ดอกป่า
บ่หาได้ไง
แต่มันบ่ค่อยใหญ่
คุณแม่นี่เหอะเหอะหนาตรงแหม
ดอกได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอ
ไป
โอเคแล้วนี่
นั่นล่ะข้างล่าง
เออแม่ก็ว่าสิลงไปเลย
เหอะหนาตรงบุบับบุบับอยู่ มันอุ้มก่อไผ่
เอาปูความบ่อน ปูก็เอาพ่อปู
ปูพร้อม
ปูก็เอาหอยก็เอา
นี่แน่นอนขนาดเลยวะ
ตัวสิได้มาเนาะ
โอ้ มันคือบ่หนีวะเนาะ
หนีโพด
มันคือ
<laughs> มันบ่หนีมันก็ได้ตอนละ
ฮะ มันคือเฟียน้ำฟังให้เฮาจับมันอยู่
ปลาคอมัน
ขนาดตีน้ำ
ปลาดุกเลย หาจะตึกเหียดู งุ้มเอาเลย
ตึกแหมก็ตึกบ่ได้ดอกเปล่ามันหก
เนาะ มีแต่เหอะปาม มันบ่แปลน ซักซุ่มจักหน่อยเขาเจ้ามา
อ่ะ
หั่นเห็นบ่
ปากกาปากกา
ได้อีกแล้ว โอ้มันหลีอยู่น้ำเฟื่อยยังสั่นมองมนพุ่นเด้
อ่ะ
โอ้ปากกา เสียนมือเป่า บุบบับบุบบับอยู่เนาะมันเป็นเหอะไปคอนอยู่หันหนาตรงหัน ปลาบัดนี้ไปลี่อยู่หัน
มันลงบ่อันมัน เฮ็ดต้มได้หลายบ่ปีนี้
บ่บ่ได้เฮ็ด
บ่
เหอะไปยังว่าเหอะไปกองอยู่หนาตรงหัน
ว่า ถ้าว่าแม่มาหมื่น เอาบ่เปล่ามันก็บ่เฮ็ดตรงว่ะ
<laughs>
สุปีเห็นตรงเนาะมาสิเบ็ด
จ้า ปีนี้บ่ใส่
เอ้าใส่ล่ะ อืมก็ตัวน้อยเถอะอันบุ๋ม บอม
ปลาขาว
ตัวน้อย
โอ้ตัวหน่อยยังไปค้ำถือมันอยู่
ว่าปลาซิวนี่
<laughs>
เอาใส่ล่ะ แล้วสิลงไปอันเบื้องหน้าตรงนั่นล่ะ
อืม
เอ้า อืมปากกากับตัวน้อย
นั่น ปากกาหน่อย ปิ่งมันเด้ ปากกา ขวดตัวนี้ ขวดคือลงมาอยู่ในนี่วะ
ขาวตัวน้อยๆ เอาเบิด
โอ้แต่ใส่ตรงกับบ่มีแม่ใหญ่ปลาขาว
พ่อปูก็เอาปูพ่อปลาก็เอาปลา พ่อห้อยก็เอาห้อย
คือได้มาผู้เดียวหมู่ไปใส่เบิด
โอ้ยหมูกับเกษียณเบิดแล้ว
เหลือแต่เจ้าของ
สู้ มีสู้กับหมาอันกัดเล่า
เออ
แม่นหมาบ่กัดเราก็มาบ่ได้ดอก
เราเฒ่าแล้ว เราเกษียณแล้ว
<laughs> ไม่อีเป้งกับเขาวัดแล้ว
เออ เข้าแล้วออกบ่ได้แล้ว
เออ ตูก็ยากคือกันละวะมัน แต่กฐินก็บ่ไปทอดเนาะฝากเข้าไป อยากมาเนาะ ไปอัน
เคยหาเด้
อันไปอัน ท่านน้ำร้านหรอกอะ
นั่นเห็นบ่ได้เรื่อย
น้ำบักอัน
โอ้
บักโก้บ่ โก้มันบอก ห่มร้านหรอกอะ เขาว่ามาอัน
ลูกหน้าวันหน้าติ
เออ มาเฮียนี่เด้อว่าสัญญาสั่น
มันจักปีแล้วฮะ
บักโก้มันก็
เศร้าเท่าไหร่
มันเป็นหุ่นเขาอีเปียวนั่นบ่
โอ้
เปียวลูกอีเปิ้นแม่พ่อ
เออ
พ่อสัวอัน
โอ้ก็ได้ดีแถวบ้านเปล่า จับเอาจับเอาเนาะ
จับเอาจับเอายุ่งตัวน้อย
โอ้ มันก็บ่หนีตัวล่ะ
นี่โพด <laughs>
<laughs>
เกิดพ่อสออันสามสิบเก้า เปรี้ยว เอ้าใช่ละ
อืม ไอ้เปล่านาตรงอันน้ำมันยังไหลผ่านบ่ บ่ แต่ว่ามันสิอยู่ในเหงือบมันล่ะขี้ปูนหั่นแหม เป็นแต่มีปลาคอใหญ่ได้ออยู่นี่
เจ้าคือว่ามันแกงแซ่บแท้อันนี้คือว่าเอาไปแกง
โอ้หวานดีคือหยังนี่
เอาเอา ตัวน้อยๆไหมล่ะ
แกงหวาน
มันมีปลาตัวใหญ่เนาะ ปลามันอึด
แต่ใส่ตรงอยู่หุ่นก็บ่ได้ตัวใหญ่ดอก
อืม
แต่ตัวน้อยๆ
เขาก็มาเขากี่คง